รีวิวนะครับให้คุณวัชรพลนะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่า Boss ME ยี่สิบนะครับรีวิวก่อนแพ็คส่งนะครับวันนี้เดี๋ยวยืมลงจะลง YouTube นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเปิดเครื่องมาเขาจะขึ้นเป็นหน้าจอแบบปกติอย่างนี้นะครับหน้าจอเปิดขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้นะครับอันดับแรกเราก็ต้องจูนสายก่อนเนาะเนี่ยจูนสายก่อนนะครับ E ตรงนะครับ โอเคนะครับ clean อันนี้คือเป็น sound ที่ บายพาสเลยแทบจะไม่เปิดอะไรเลยครับอันดับแรกนะครับในการเล่นนะครับมันจะมีสองแบบนะครับเล่นแบบเป็นก้อนกับแบบ preset นะครับอันนี้ของคุณวัชรพลนะรีวิวให้ขอยืมลง YouTube ด้วยนะฮะอันนี้ถ้าเราอยู่ในโหมดก้อนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้มีก้อนหนึ่งก้อนสองก้อนสามนะครับก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเขียนชื่อบอกให้ โอ ดี กับ ดี เอส นะ อ่า อ่าถ้าเรากดเปิดก้อนหนึ่งเราก็มาปรับตรงนี้ครับเนี่ยด้านบนเลยแถวบนเราเราเราเปิดอยู่เนาะเราเราเราจะปรับอะไรเราปรับแถวบนก่อน นะมันก็จะมี แบบให้เลือกนะครับท้ายมันก็จะมีหลายแบบเนี่ยอันหนึ่งเป็น overdrive นะครับ เนี่ยอันหนึ่งคือ overdrive นะเดี๋ยวจะลองดู อ้าวไฟดับ ไฟดับหมดเมื่อกี้ขออภัยครับไฟตัดนะครับไฟของโครงการนะ อ่าประมาณนี้นะครับ ผมเบาแอมผมเบาแอมนิดนึงแอมค่อนข้างดัง อ่าแล้วก็จะเหมือนปรับตรงนี้ก็เหมือนกันครับมี feedback อ่ามี drive นะครับดูแถวบนนะครับเราเปิดอันไหนดูอันนั้นนะครับไฟขึ้นอันไหนดูอันนั้นนะมี drive มีโทน เนี่ยครับอันนี้เป็น volume เนี่ย แล้วก็แล้วก็ปรับโทนทุ้มแหลมนะครับได้ปกติอ่าต่อมาเบอร์สองก็จะเป็นดูเบอร์สองก็จะดูครับเบอร์สองเป็น blue นะครับเบอร์สองนะเป็น blue นะ ก็จะ sound เหมือนอ่า Boss Blue นั่นแหละครับ ต่อมาเบอร์สาม เบอร์สามนะครับก็จะเป็น อ่า distortion นะครับอ่ากีตาร์ผมมันจีนะครับเป็น single coil เนาะ นะครับผมประมาณนี้เลย อ่า เบอร์สี่นะครับ ก็เป็น metal ทุกอย่างก็ปรับตรงนี้หมดเลยนะครับ ปรับ drive นะครับ drive ขึ้น drive tone นี่สาม knob นี้นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็น fuzz นะครับ fuzz แล้ว compressor compressor นี่ก็จะเป็นเรื่องของอ่า compress นะ เหมือนเป็นก้อน clean ก้อน clean นั่นแหละครับ ประมาณนี้เลยนะฮะง่ายๆ อันนี้สมมติเราได้เสียง clean ละ อ่า สมมติเราต่อมาเราจะเปิด modulation นะครับ ก็เปิดกดเบอร์สองขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลื่อนตรงนี้มาคำว่า mod นะครับ modulation นะครับ แล้วก็มีมาดูตรงนี้ครับ มีอะไรบ้าง มี chorus นะครับ ก็เบอร์หนึ่งเราก็ปรับไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะปรับไว้ตรงกลางหมดนะ ง่ายๆนะ สามค่าพารามิเตอร์เนี้ย เนี่ยครับ ได้แล้วคอรัส ถ้าเราอยากจะเล่น clean เฉยก็เล่นอย่างนี้ ถ้าเราไปใส่คอรัสก็กดเพิ่มขึ้นมา ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาก้อนที่สาม อันนี้เราเราพูดถึงเล่นในโหมดก้อนก่อนนะครับ ยังไม่ได้ข้ามไปโหมด preset นะ นี่ก็โหมดก้อนนะ อ่าโหมดก้อนต่อมาก็เป็นนี้ อ่าเขาเรียกอะไร delay นะฮะ delay ก็จะมีหนึ่ง สอง สามให้เราปรับนะก็เหมือนเดิมครับ หมุนตรงนี้ท้ายเหมือนเดิมครับ ท้ายนะครับ เราก็มากดที่ delay ก่อน ป้าบเข้าไป delay กด delay เสร็จปุ๊บ เบอร์หนึ่งมันจะเป็นประมาณสั้นๆนะ เนี่ย short delay นะ เบอร์สองก็จะยาวหน่อยนะครับ ลองดูโอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็ปรับทุกอย่างเหมือนกันนะครับ ผมปรับ time feedback level เนาะ ต่อมา อี คิว นะครับ อี คิว เนี่ยจะไม่ต้องกดนะ เปิดได้เลย หมุนเป็น อี คิว รวมนะ อี คิว ก็จะมี low เนี่ย low mid mid high high อันนี้คือโหมดก้อนนั่นเองครับ เราจะเล่นเป็นเสียงอะไร เล่นเสียง clean อ่ะ เสียง clean ใส่คอรัสนะครับ ใส่ delay อันนี้เป็น volume เท้านะครับผม ไม่ดัง อันนี้ก็เป็นวาล์ว เหยียบเข้าไป เหยียบโน้มแรงไปจึ๊กหนึ่งครับ ปกติ โอเคนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ปิดไปก่อน ต้องโน้มโน้มแรงนิดนึงนะ โอเค เท่ากับตอนนี้ก็ปิดหมด เปิดแค่ อี คิว อย่างเดียว อ่ะ ต่อมานะครับ เราจะมาเล่น อันนี้ผมไม่ต้องสอนเรื่องเสียงแตกเนาะ เพราะว่ามันอยู่ที่การเล่นนะครับ อย่างเช่นเนี้ย พี่จะกดเป็นเสียงแตกก็แค่กดมาตรงนี้เป็นเลือกเป็นแตก เนี่ย อ๋อ ลืม กดไปนี่ก่อนนะครับ ใส่ดีเลย์ ประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างทำงานเหมือนกันหมดนะ อ่ะ พอเล่นในโหมดก้อนเสร็จแล้ว ต่อมานะครับ Boss Me ยี่สิบ เขามีโหมด preset มาให้ด้วยนะฮะ บางคนไม่ต้องตกใจนะครับ เหมือนกัน ทำเหมือนกัน บนเมื่อกี้เราตั้งเสียงเนี่ยสามอันเนี่ย เราชอบ เราสามารถ save ได้ กดไว้นะครับ จะเอาไว้เบอร์ไหน อ่า เอาไว้แบงค์หนึ่ง เลือก เลือกเอาเลยครับ เนี่ย เลือกกดนี่เอาใหม่นะ อันนี้เอาใหม่นะ ผมสมมุติว่าเราปรับเสียงเนี่ย อันนี้คือในโหมดก้อนใช่ไหมครับ แต่เราสามารถ save อีเสียงเนี้ย อี อีเสียงเนี้ย เสียงเนี้ย เราสามารถ save เสียงเนี่ยไปเป็น preset ได้โดยการกดคำว่า write นะครับ write แปลว่าเขียนตรงนี้นะครับ เนี่ย write ปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บเข้าไป แล้วเราก็มันจะขึ้นหนึ่งกับพริบ แสดงว่าแบงค์หนึ่ง แบงค์ก็คือคำว่าแบงค์ก็คือหนึ่งแบงค์ก็จะมีหลายๆเสียง หนึ่งแบงค์ก็จะมีสามเสียงเรียงกันไป อันนี้เป็นเสียง clean chorus มันจะเป็นรวมนะฮะ เราก็กดเลือกไปแบงค์ไหนก็ได้ครับ เนี่ยมันจะมีทั้งหมดประมาณสิบแบงค์ อ่ะผมเลือกไปแบงค์หนึ่งแล้วกันง่ายๆ แบงค์หนึ่ง ทีนี้แบงค์หนึ่งอีก เราก็มาดูครับว่าเราจะเอาใส่ช่องไหนอีก จะเอาใส่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง หรือเบอร์สาม ผมเอาไว้ อันนี้เป็นเสียงแตกโซโล่ ผมเอาไว้เบอร์สามแล้วกัน แบงค์หนึ่งนะครับ แบงค์หนึ่งเบอร์ที่สามนะครับ กดไว้ลงไปครับ อ่า อันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราจะไม่ใส่คอรัสแล้วกดออกกด save ใหม่ครับ อ่า เลือก โอเค นี้ ทีนี้ถ้าเราจะเล่นเป็นโหมด อ่ะ ตอนนี้เรามันเป็นโหมด โอ้ย ขออภัยครับ ตอนนี้เราเป็นโหมด preset ละนะครับผม แค่เรา save มันจะกลายเป็นโหมด preset ทันทีนะครับ ซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับ ในการเล่นเหมือน เหมือน เหมือนเปิดเครื่องมา มันจะให้เราเล่นเป็น มันจะให้เราเล่นเป็นนั้นก่อนนะครับผมเนี่ยไม่มีอะไรมาก แบงก์ก็จะมีทั้งหมดสิบกว่า ไม่เฉียวนี้มันปรับด้วยว่ะ อ่ะ แบงก์หนึ่ง เนี่ย อันนี้เป็นเสียงที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ แบงก์ที่หนึ่งนะครับ แบงก์ที่หนึ่งเสียงช่องที่สามนะ ช่องสามแบงก์ที่หนึ่งเป็นเสียงโซโล่ อ่ะส่วนเบอร์สองเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครตั้งไว้ ประมาณนี้นะครับในการบทเล่น preset เนี่ยเนี่ยปิดตัวอย่าง อันนี้เป็นโหมดก้อนอ่ะผมจะบอกนะ เวลาตรงนี้นะครับ ช่องนี้นะครับ คู่นี้เป็น tuner เนาะ tuner หรือ bypass นะครับ คู่นี้ส่วนคู่นี้จะเป็นคำว่า Memory กับโหมด Memory ก็คือ preset นั่นเองครับ มี สิบ แบงค์นะครับ แบงค์ละ สาม เสียงนะครับ ไม่รวมวาล์วกับ volume นะ อันนี้เป็นวาล์วกับ volume นะ ไม่เกี่ยวนะ สมมติเราจะเล่น อันนี้เป็นโหมดแบบก้อนนะ ที่เราตั้งเมื่อกี้ ลองดูก่อนนะ อันนี้เป็น เป็น overdrive อันนี้เป็นคอรัส อันนี้เป็น delay นะครับผม ลองดู อ่า ถ้าเราไปเล่นโหมด preset เป็นโหมดก้อนแบบเป็น multi ปกติก็กดนี้ปุ๊บ มันจะมีขึ้นมาเลขหนึ่งแล้วก็กดเลยเราจะเพลงนี้เราจะใช้แบงค์ไหน เราอยากจะใช้แบงค์สองแล้วก็กดไป แล้วก็เลือกไปเลย จิ้มเลยจบ มันก็จะมันก็จิ้มเบอร์เลยเลยครับเนี่ยมันจะเป็น preset เห็นไหมครับ มันจะไม่สามารถมันจะมันจะไม่สามารถกดพร้อมกันได้สามสีเหมือนโหมดก้อนนะ อ่า มันจะแยกเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะ เบอร์หนึ่งเป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ เบอร์สองก็เสียง clean เนี่ย reverb ก็มีนะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ reverb โอเค ก็ประมาณนี้นะครับอ๋อในการเล่นนะครับเนี่ยเล่นโหมดก้อนหรือจะโหมด preset นะครับผมอย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปแบงค์หนึ่งนะ แบงค์หนึ่งเสียงที่สามเป็นเสียงโซโล่ที่เราทำเมื่อกี้นะครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ